โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมพี่หรั่งพระนครแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ map หนึ่งที่ชื่อว่า Anime Battleground X ครับผม หรือว่าชื่อย่อคือ ABX นะถ้าจำไม่ผิดนะครับผม ก็ map นี้ สำหรับผมนะผมรู้สึกว่ามันฟาร์มง่ายๆมากครับ ก็มาเริ่มกันเลยก็คือ พอเราเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราเกิดตรงนี้ปุ๊บใช่ไหมครับ เรามาตรงนี้ครับผม มันจะมีให้ใส่ ให้เรา ใส่ ทวิต ชื่อทวิตครับ ให้เราใส่ชื่อทวิต เราก็จะได้รับดาบนี้มา เนี่ยครับ เห็นไหม follow ชื่อนี้ ชื่อทวิตนี้ นะครับ follow ชื่อทวิตนี้ ปุ๊บ โอเค พอเราได้ดาบนี้มา เราก็จะได้เป็น skill นี้มาครับ เดี๋ยวผม มีตัวอย่างให้นะครับ พอเราทำนี้มาปุ๊บ เราก็จะได้ skill X นี้มาครับ ผมบอกให้ว่า skill X เนี่ยโหดมากๆครับ เป็น skill ที่ฟาร์มง่ายมาก เนี่ยปุ๊บ เห็นปะ คือมันจะแบบว่ามันจะกวาดไปข้างหน้าครับ ง่ายคือง่ายมากๆครับผม ก็คือ map นี้ครับ มันจะเป็นแนว map แบบว่า เราให้เราฟาร์มเนี่ยครับ เนี่ยฟาร์มปุ๊บ รอบแรกมันจะให้เราต่อยแบบอย่างนี้ครับ เนี่ยต่อยอย่างนี้ปุ๊บ แล้วมันก็จะมีของตกให้ตกหล่นให้อย่างเงี้ยครับ แล้วให้เรามาเก็บ เก็บปุ๊บมันก็จะมีนี้ แล้วมันก็จะมีหลอดเวลมานะครับผม อย่างผมเนี่ยคือผมเวลอ่ะ136แล้ว นี่ครับ เรากดมานี่ปุ๊บ รอบแรกคือมันจะมี ตัวให้เราก็คือน่าจะเป็นตัวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมเอานี้ออกก่อน น่าจะเป็นถ้าจำไม่ผิดนะ ผมว่าน่าจะเป็นตัวเริ่มต้นที่เริ่มต้นนะ น่าจะเป็นตัวเริ่มต้นตัวไหนวะ damage 4ไหนว่าเริ่มต้น ตัวเริ่มต้น นี่ครับเนี่ยจะเป็นตัวนี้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 นี่ตัวนี้เลยเนี่ยเจมเลยนะ แล้วเขาก็จะให้เราเนี่ยครับ เนี่ย ตีเห็นไหมครับ อันนี้คืออย่างเนี้ยคือผมอัพมาแล้วเห็นไหมอัพมาปุ๊บนี่คือผมก็จะกดอย่างนี้ แล้วก็ถ้าเราอัพคือค่าพลังก็จะ แรงขึ้น ถ้าสมมุติ เราเงินเราหมดครับ มันจะใช้เงินเนี่ยใช้เป็นผมพูดว่าเป็นเงินแล้วกัน ไม่พูดว่าเป็นดาวแล้วกัน คือมันจะใช้เงิน ในการออกตัวละคร ก็คือการกดครับผม ก็เราสามารถนี่ ต่อยอย่างนี้ได้ ต่อยเพื่อฟาร์มได้นะครับ เห็นไหม คือผมบอกให้ว่า skill เนี่ยเป็น skill ที่ฟาร์ม สำหรับผมนะ โกงที่สุดในเกมครับ กับ skill V ก็คือ ulti มาดาระเนี่ยปุ๊บเห็นปะ คือ skill สวยมาก ผมพูดให้สวยสัจัดสวยแบบสวยจัดนะครับ สวยจนผมลิ้นพันอะอย่างนี้ คือ แบบนี้ก็จะเป็นแบบนี้ครับเห็นไหมคือมันจะตีกันอย่างนี้นี่ตีกันเหมือนสองตัวเนี่ยครับเนี่ย เห็นปะปุ๊บแล้วมันก็จะใช้ skill ใส่เห็นปะ ใช้ skill ใส่อย่างนี้ เดี๋ยวผมจะทำให้มันจบเร็วเลยแล้วกันเดี๋ยวให้พี่โอเร่งคลิปให้จัดไปพี่ อีกอย่างหนึ่งนะครับเราสามารถแบบว่าเนี่ยเห็นไหมเวลผม up คือเราสามารถมาตีมอนงี้ได้นะครับเห็นไหมตีมอนงี้ได้นี่ ตีมอนงี้ได้ครับเนี่ย ตีได้ครับ ตีงี้ได้ นี่ตีมอนงี้ได้ ปุ๊บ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 นี่ตีงี้ได้ปั๊บปั๊บปั๊บ เดี๋ยววิธีการทวิตเดี๋ยวผมจะบอกอีกรอบเดี๋ยวผมจะมาสอนตอนท้ายคลิปนะว่า เราทำยังไงนะครับเดี๋ยวนี้ผมจะมาสอนเล่นก่อนแล้วมันก็จะมีแอนิเมชันแบบสวยๆสวยมากๆดูครับ ปึ๊บ ถ้าคนดูไม่อยากดูกดนี้นะครับเนี่ย skip ได้ อันนี้คือเท่มาก ปุ๊บ ชึบ โอเคครับยังไงปุ๊บมันก็จบแล้วมันก็จะคุย NPC แล้วกันถ้าสมมุติเราจบสมมุติเราจบ จบ passion นี้ปุ๊บมันก็จะมีของเรือนปรืดแบบว่าให้เราสุ่มครับให้เราสุ่ม พอเราสุ่มปุ๊บใช่ไหมมันจะให้เราสุ่มแบบมันจะเป็นสุ่มพวกตัวละครอุจิวะอะไรประมาณนี้ครับนี่มันจะเป็นสุ่มตัวละครประมาณนี้ นี่มันก็จะเป็นอุจิวะเนี่ยอะไรเนี่ยนี่ประมาณนี้ครับเนี่ย ก็สุ่มประมาณนี้ส่วนพวกเนี่ยพวกคนโหดเนี่ยพวกเวจิต้าอะไรเงี้ยคือมันจะอยู่ด่าน3แล้วคือ สามารถ ปลดล็อกด่านได้นะคือปลดล็อกด่านนี่ครับเห็นไหมอย่างผมเนี่ยผมปลดล็อก1 2 3 3ด่าน อย่างผมก็อยู่ประมาณนี่ผมก็อยู่ด่านบนเนี่ยครับเนี่ยด่านบนเนี่ย2,500อย่างเงี้ยคือสามารถปลดล็อกได้ครับ เพชรหามาจากไหน เดี๋ยวผมทิ้งโค้ด ไว้ด้านล่างคลิปนะครับโค้ดก็คือ ถ้าจำไม่ผิดนะโค้ดเป็นนะ เนี่ยครับโค้ดจะใส่ตรงนี้นี่โค้ดจะใส่ตรงนี้ครับ นี่โค้ดจะใส่ตรงนี้โค้ดใส่ตรงนี้ นะครับ ก็ map นี้สำหรับรอบแรกอ่ะคือมันจะเป็น map ที่แบบว่าฟาร์ม สำหรับคนที่แบบ ฟาร์มไม่ค่อยเก่งหรืออะไรก็จะบอกว่าเฮ้ยพี่มันฟาร์มยากอย่างงู้นอย่างนี้ แต่สำหรับผมเนี่ยคือถ้าสมมุติเราฟาร์มถึงด่านนี้เนี่ยด่านนี้แล้วก็มาด่านนี้ นี่เห็นไหมมาด่านนี้ คือมันจะฟาร์มง่ายมากครับผมพูดจริงเลยคือมันจะฟาร์มแบบ ง่ายจัดๆง่ายมากๆครับผม ก็ แล้วก็อีกอย่างครับที่ผมจะแนะนำนะ ก็คือ เล่น อ่ะผมพยายามแนะนำให้มาตีนะครับให้มาตีพวกนี้นี่ ตีพวกนี้ นี่ตีพวกนี้ครับแล้วมันจะมีกล่องเดี๋ยวผมพาไปดูนะกล่อง ขอเก็บแป๊บนึงผมหิวเงินเหมือนกันถึงเงินจะเยอะก็ มันจะมีกล่องแบบว่า ผมพาดูแป๊บนึงนะมันอันนี้มันคนเขาเอาไปกันยาวแป๊บนึงนะ คือเราสามารถกด spacebar แล้วก็ทำงี้ได้นะครับนี่เห็นไหม อันนี้ครับนี่อย่างนี้ กระโดดได้อะไรได้ตามปกติครับ นี่ครับนี่มันจะมีกล่องนี้ครับนี่กล่องที่ drop เพชรอย่างเดียวนะครับ นี่เห็นไหม กด skill สามารถช่วยตีได้ครับนี่ กด skill สามารถช่วยตีได้ครับ ช่วยตีได้นี่เห็นไหมมันก็จะ drop เพชรมาเนี่ยแล้วก็ไปเก็บประมาณเนี้ยครับ ยิ่ง ไปด่านที่แบบว่าสูงสูงหรือว่าด่านสมมติด่านนี้เนี่ย คือด่านนี้มันตีคือมันได้ของน้อยมากเนี่ยด่านพวกเนี้ยเนี่ยด่านพวกเนี้ยพอคุณขึ้นไปทางด้านบนคุณอาจจะตี เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวสมมติคุณตีอันนึงตีของชิ้นนึง ตีของชิ้นนึงเนี่ยตีของชิ้นนึงปุ๊บเนี่ยคุณได้แค่ประมาณ96กับเพชรอีก3เม็ดถ้าคุณไปข้างบนคือไปด่านด้านบนอ่ะคุณอาจจะตีเข้าประมาณได้ประมาณ800กว่าถึง1,100เลยประมาณนั้นครับ ประมาณนั้นนะ ผมแนะนำนะ ถ้ามีเพื่อนแบกจะเป็นอะไรที่ดีมากครับคือเราแค่เอาตัวละครแบบตัวละครเราไปช่วยเพื่อนตีประมาณแค่2ด่านเนี่ยเราสามารถไปด่านไกลๆเลยถ้าเพื่อนเราโหดนะถ้าเพื่อนเราเก่งพอนะครับ ก็ส่วน แบบนี้ก็ เอาไว้เพียงเท่านี้ครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำนี้ให้ดูต่อเข้าทวิตนะครับ นี่เดี๋ยวผมเอาทวิตให้ดูแป๊บนึงนะ โอเคครับแล้วก็มาเข้า กันอยู่ที่หน้าทวิตนะครับก็มันจะมี2ชื่อนะครับนี่เดี๋ยวผมจะทิ้งให้ที่ description นะครับก็จะมีชื่อนี้ นี่อันนี้ผมก็มา2อันนี้ ชื่อนี้ครับให้เรากดค้นหาไปเลยปึ๊บ enter ไปรอบนึงครับผมแล้วเราจะเจอชื่ออยู่ด้านบน อย่างนี้ นี่ให้เรากดติดตาม ปึ๊บ นี่เห็นไหมให้เรากดติดตามคนนี้ คนนี้ครับนี่คนนี้เลยพี่คนนี้เลยนี่ซับนี่ครับให้กดติดตามแล้วก็จะมีอีกชื่อหนึ่งครับ ก็คือชื่อนี้ ปึ๊บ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 นี่ครับนี่ ก็จะมีชื่อนี้ปึ๊บ นี่แต่ของผมก็คือของผมกันชัวร์ของผมจะกดติดตามอันที่1และอันที่2แล้วเพราะว่ามันชื่อเดียวกันเห็นไหมเห็นไหม นี่ Roblox เลยเห็นไหม ประมาณนี้ครับ พอคุณ กด sub เสร็จปุ๊บใช่ไหมครับให้มาที่ตรงนี้เลยครับนี่เห็นไหมมาที่ตรงโค้ดนี่ครับโค้ดนี่ at s อะไรเนี่ยครับปุ๊บ แล้วก็เข้ามา แล้วก็กดมาที่ Roblox Roblox ปุ๊บแล้วมันรอบแรกคือถ้ามันไม่มีอย่างเงี้ยคือมันจะเป็นแบบให้กดได้ครับ กดได้ปุ๊บแล้วคุณก็ใส่โค้ดเข้าไปแล้วครับใส่โค้ดของคุณเข้าไป ใส่โค้ดอย่างเงี้ยครับเนี่ยโค้ดใส่โค้ดอย่างเงี้ยเข้าไปเลยครับโค้ดที่ผมบอกให้เอามานี่เห็นไหมตรงนี้ นี่โค้ดก๊อปตรงนี้ครับนี่ก๊อปตรงนี้มาปุ๊บ ก๊อปตรงมาแล้วเอามาใส่ครับผมแล้วคุณก็จะได้นี่เลย skill ดาบนี่เลยครับนี่ skill ที่โกงมากครับผมโกงพอๆกันนี้เลยเห็นไหมเนี่ยผมทำแบบทำตันแล้วอะ คือแบบว่า โกงจัดเบอร์จัดอะ โอเคครับส่วนวิดีโอนี้คลิปนี้ก็ พอไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกๆคนที่มาดู ขอบคุณครับ ส่วน ใครที่จะดู live stream ผมก็ช่วงเวลาประมาณ บ่ายหนึ่งหรือประมาณเที่ยง ผมก็จะขึ้น stream นะครับ ฝากช่อง stream ด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ใครชอบกดไลค์ ใครถูกใจให้กดแชร์ นะครับ อย่าลืมคอมเมนต์ มีอะไรผิดพลาดไปก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เจอกันครับ